ครับก็สวัสดีน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ครับก็คืนนี้เป็นคืนที่สิบ นะครับคืนคืนก่อนรองสุดท้ายนะครับพวกเราก็มากันหนาแน่นนะครับคืนนี้มากกว่าเมื่อวานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจในการที่ตรวจค้นพวกเราก่อนที่จะเข้ามาร่วมสนุกสนานกันนะครับวันนี้มากจริงๆนะครับมากกว่าวันเสกซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็อยากจะขอความกรุณาพวกเราหนักนิดเบาหน่อยนะครับต้องอภัยกันนะครับและผมเชื่อว่าที่เข้ามาในที่นี้ไม่มีคนดื่มสุราเข้ามานะครับถ้ามีกลิ่นสุรานะด่านที่ตรวจค้นก็คงต้องเอาไปพักผ่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทท่านทะเลาะวิวาทคนเมาคนเดียวนะครับเตไปปะทะคนอื่นก็เกิดการเดือดร้อนนะครับต้องขอฝากพวกเราว่าเราเป็นคนบุรีรัมย์ นะครับครอบครัวเดียวกัน นะครับสายเลือดเดียวกันนะครับลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งตามสโลแกนที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเสรีศรีหไตร ได้ค้นคิดขึ้นมาว่าทำอย่างไรให้คนบุรีรัมย์มีความรักกัน นะครับมีความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นพวกเราเป็นเยาวชน นะครับก็ต้องขอให้พวกเรามีจิตใจนะครับ ให้ อาทรซึ่งกันและกันนะครับเลิกครับไอ้ความคิดเก่าๆว่ามาเที่ยวงานแล้วต้องมาคอยหาเรื่องนะครับต้องคอยมาดักทำร้ายกันมาคิดบัญชีกันนะครับอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ล้าหลังไปแล้ว นะครับขณะนี้บุรีรัมย์เราก้าวกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว นะครับขึ้นมาอยู่แถวหน้าของประเทศไทยไม่เกินอันดับสิบ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลารวดเร็วนั้นนะครับเนื่องจากเรามีทีมฟุตบอลชั้นดี นะครับชั้นนำของประเทศนะครับติดระดับเอเชีย นะครับนอกจากนั้นเราได้สี่แชมป์แล้วติดระดับโลกในโลกนี้นะครับมีทีมทีมระดับสโมสรที่เป็นแชมป์สี่ สี่ สี่แชมป์ในปีเดียวกันไม่มากนักนะ อันนี้ก็ต้องให้พวกเราชื่นชมเพราะงั้นผมไม่อยากให้นะครับสื่อมวลชนหรือข่าวออกไปว่าชาวบุรีรัมย์มาสนุกสนานในงานประจำปีเกิดเหตุนะครับทะเลาะวิวาทนะครับชกต่อยกันนะครับหรือทำร้ายกันจนถึงแก่ความตาย นี่ไม่อยากให้เป็นข่าวจริงๆมันเสียชื่อนะครับก็ต้องฝากพวกเราเจ้าที่ตำรวจเราทุกคนนะครับมีความปรารถนาดีกับทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ พวกเรานะครับจะให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจ ซึ่งเรามีเจ้าที่ตำรวจดูแลพวกท่านทั้งการเดินทางไปและกลับนะครับ ทุกโรงพักในเส้นทางนะครับกลับจากดนตรีเลิกแล้วนะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอย่าได้ไปดักไปรอทำร้ายกันเรามีเจ้าหน้าที่มีชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะครับมีอาสาสมัครจำนวนมากนะครับก็ต้องฝากพวกเราให้ยั้งยิดยั้งคิดชั่งใจนะครับถ้าจะทำอะไร ขอให้นึกถึงจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับบ้านเมืองต้องการความสงบเรียบร้อยเพราะงั้นจังหวัดบุรีรัมย์ต้องการ ความสุขและสันติสุขนะครับท้ายที่นี้ก็เมื่อดนตรีเลิกแล้วในเวลาเที่ยงคืน นะครับผมก็ขอ พวกเราทุกคนที่มาณที่นี้ ร่วมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อถวายให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับให้พระองค์ท่าน ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรง เป็น มิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดไปขอบคุณครับ